ต่อสายไฟเสร็จแล้วก็เปิดสวิตช์เนี่ยครับ สวิตช์เปิดปุ๊บนี่แล้วก็เสียบสายชาร์จโทรศัพท์นี่
เอ่อพี่ครับพี่ครับ
ครับ
พอจะมีตัวชาร์จมือถือไหมครับคนขี่รถมอเตอร์ไซค์
อ๋อมีน้องสำหรับติดตั้งกับมอเตอร์ไซค์หลายรุ่นเลยเดี๋ยวพี่พาดูนี่น้องแบบแรก ซี แอล หนึ่ง นะครับตัวลักษณะภายในนะครับนี่จะเป็น ทรงกลมอย่างนี้นะครับนี้นะครับจะมีช่องเสียบ USB สอง ช่องนะครับตัวนี้ก็เป็นสวิตช์เวลาเราใช้งานไว้ปิดเปิดนะครับเป็นทรงกลมนะครับสายไฟมาให้ยาวเลยนะครับ ตั้งได้กับ แฮนด์นะครับรัดรัดกับแฮนด์ได้นะครับเจาะเปลือกก็ได้ครับเจาะคอนโซลนะครับ ก็ได้เลยนะครับได้ทั้งสองแบบเลยครับ
มันมีอีกไหมพี่
นี่ครับ รุ่นตัวต่อมาเป็นรุ่น ซี แอล สอง นะแบบมีไฟเป็นแบบเหลี่ยมนะครับตัวนี้ แสดงผลหน้าจอว่าแบตเหลือเท่าไหร่นะครับกี่โวลต์นะครับกันน้ำได้ด้วยนะครับรัดกับแฮนด์นะครับตัวนี้รุ่น ซี แอล สอง นะครับก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านล่างนะครับช่องเสียบ USB นะครับ